คืนนี้พญานกแดงลิเวอร์พูลกระพือปีกเปิดบ้านไล่ตบม้าขาวอิปสวิชแต่ว่าช่วงนี้นะครับกำลังฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่ชนะเกม ยู ซี แอล นะโอ้โหไม่แพ้ให้เลยนะช่วงนี้ก็เริ่มมาตั้งทรงของตัวเองได้แล้วนะหลังจากอาจจะมีสะดุดเสมอสะดุดแพ้บ้างแต่เริ่มกลับมาชนะแล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับได้ปงได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยนะฮะและเจอทีมอย่างอิปสวิชเนี่ยโอ้สบายเลยฮะสบายเลยพี่คิดว่านะคืนนี้ลิเวอร์พูลน่าจะถล่มแต่ว่าเฮ้ยแต่อิปสวิชเนี่ยเขาไม่ได้เตะแชมเปี้ยนลีกมาไงเขาไม่มีเกมกลางสัปดาห์ไงเขาพักมาเต็มๆไงเขาฟิตอ่ะเขาฟิตเต็มถังเลยอ่ะกลัวจะไม่เป็นม้าขาวเดี๋ยวกลัวจะเป็นม้าดีกะโหลกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะเป็นม้าพยศหรือเปล่านั่นสิเออแต่พี่ก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะแต่ว่าก็เขาฟิตเต็มถังไงอิปสวิชเขาเต็มถังเลยลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเตะกลางสัปดาห์มาไงเขาล้าอาจจะกรอบก็ได้ไงแต่คุณภาพของลิเวอร์พูลเนี่ยเออซาร่าอย่างเงี้ยใช่ป่ะดีอาร์ตนูนเยสก็เริ่มกลับมายิงใช่ไหมมีกักโปกำลังฮอตนะก็น่าจะผ่านไปได้ไม่ยากหรอกเดี๋ยวคืนนี้พี่จะส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับให้ทีมน้อนรักของพี่นะครับในเกมคืนนี้นะครับพี่เชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะถล่มจะชนะอิปสวิชได้ไม่ยากครับสบายๆนะสามแต้มเนี่ยน่าจะใส่เป๋าแต่ว่าอิปสวิชเนี่ยเขาเต็มถังนะเขาฟิตเต็มร้อยเลยเขาไม่มีเกมกลางสัปดาห์ไอ้เรื่องแรงเรื่องความฟิตเนี่ยอิปสวิชแม่งเป็นต่อนะระวังนะเอานะแต่พี่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็จะชนะได้แหละเออน่าจะชนะได้แหละนะครับผมไม่น่าจะเหนือบ่ากว่าแรงหรอกนะครับสี่ทุ่มนะคืนนี้นะเดี๋ยวพี่จะรอดูเป็นเพื่อนนะครับพี่เชื่อว่าน่าจะเก็บสามแต้มไปได้อีกหนึ่งนะแต่ว่า